สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเยาวชนคนภูผาม่าน ขอนำเสนอหัตถฝีมือจากวิถีชีวิตที่ถักทอด้วยจิตวิญญาณแห่งภูมิปัญญาจากบ้านโนนสว่าง ตำบลภูผาม่าน อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น จนกลายเป็นสินค้าผ้าทอโอท็อประดับ 5 ดาว เชิญทุกท่านร่วมสัมผัสกับอีกหนึ่งเส้นทาง ตามปรัชญาพอเพียงแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เส้นด้ายป้ายสีวิถีไทภู เชิญร่วมเรียนรู้และร่วมสืบสาน ลูกหลานสืบทอดตลอดชั่วกาล ชาวภูผาม่านอนุรักษ์ประจักษ์ใจ เส้นด้ายป้ายสี เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของชาวภูผาม่าน ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยแรงใจและความสามัคคีของกลุ่มแม่บ้านโนนสว่าง ได้จัดทำสินค้าผ้าทอ จนกลายเป็นสินค้าโอท็อป เป็นอาชีพของชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานได้ศึกษากันต่อไป กลุ่มของข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปสอบถามภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของชุมชน คุณแม่พิสมัย ต่อชีวี ท่านเล่าให้ฟังว่า
หัตถกรรมพื้นบ้านเฮาเนี่ย เริ่มต้นเฮาก็นำฝ้าย เตรียมฝ้ายไว้ก่อน แม่นบ่ แต่ก่อนฝ้ายเป็นดอก เป็นดอกเฮาก็นำมาอิ้ว มาดีด ตีล้อ แล้วก็มาเข็น เข็นแล้ว แล้วมันเป็นเส้นแล้ว เฮาก็มาเปียออก เปียออกแล้วก็เฮ็ดเป็นกำ บัดนี้ก็ไปนำเปียกไม้ ไปถากเรียกต้นเปียกไม้ ที่ว่ามันเป็นแบบสีเขียวนี่คือเปียกบักม่วง ใบตอง ใบแค มาต้ม ใส่น้ำประมาณ 20 ลิตร ใส่เปียกไม้ 5 กิโล เอาลงเตะต้มประมาณ 2 ชั่วโมง ถาวอันหั่นออก ถาวเปียกไม้ออก แล้วเอาน้ำนี่ไปเทกรอง แล้วก็น้ำมาต้มอีกใหม่ นำเส้นฝ้ายที่แช่น้ำไว้แล้ว มาลงต้ม บ่ต้องใส่อะไร นอกจากใส่จุนสี ยังค่อยอีเป็นสีเขียว คันบ่ใส่จุนสีนี่สีบ่จับ จุนสีก็คือเอิ้นสียาย้อน อันนี้มันไม่ค่อยได้ บัดนี้ก็นำประมาณต้มประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็นำฝ้ายเส้นฝ้ายขึ้นมา
จากการบอกเล่าจึงพอสรุปได้ว่า การย้อมผ้านิยมใช้สีที่ได้จากธรรมชาติ ตัวอย่างสีเช่น สีแดง ได้มาจากต้นประดู่ สีม่วง ได้มาจากต้นหม่อน สีดำ ได้มาจากผลมะเกลือ สีเหลือง ได้มาจากขมิ้น และสีเขียวได้จากเปลือกมะม่วง วิธีย้อมผ้าด้วยเปลือกต้นหม่อน 1. ต้มเปลือกไม้ ใส่น้ำประมาณ 20 ลิตร เปลือกไม้ 5 กิโลกรัม เคี่ยวประมาณ 2 ชั่วโมง 2. นำเปลือกไม้ออกจากน้ำ แล้วมากรองเอาตะกอนออก แล้วนำน้ำที่กรองได้ เทลงในหม้อ จากนั้นนำด้ายมาต้มโดยใช้เวลาต้มประมาณ 2 ชั่วโมง 3. พอต้มเสร็จแล้ว นำด้ายมาแขวนไว้ รอให้ผ้าที่ต้มเย็น แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วบิดให้แห้ง 4. จากนั้นนำด้ายที่บิดน้ำออกแล้ว มาตากให้แห้ง แล้วเก็บเข้าที่ นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ในการนำเส้นด้ายที่หลากหลายสีตามที่ต้องการนำมาถักทอเป็นผืนผ้าตามความต้องการของผู้ผลิต ผืนผ้าเหล่านี้สามารถนำมาแปรรูปเป็นผ้าชนิดต่างๆได้ เช่น ผ้าขาวม้า ผ้าซิ่น ผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ ผ้าควบ ผ้าด้ายดิบ เป็นต้น ซึ่งชาวภูผาม่านนำผ้าด้ายดิบและผ้าควบ มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าชุดไทยภู ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่นิยมสวมใส่ในงานเทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะเทศกาลตรุษไทย ในฐานะพวกเราเป็นเยาวชนส่วนหนึ่งของอำเภอภูผาม่าน จึงขอวิงวอนให้ทุกท่านมาร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดวิถีเส้นด้ายป้ายสี ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ตลอดกาลประวัติศาสตร์ก่อนที่มันจะสูญหายไปกับกาลเวลา
เป็นอย่างไรบ้างคะ สินค้าผ้าทอโอท็อป5ดาว เส้นด้ายป้ายสีของกลุ่มแม่บ้านโนนสว่าง อำเภอภูผาม่าน นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางของความพอเพียง
ขอขอบคุณ คุณแม่พิสมัยต่อชีวี ผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเส้นด้ายป้ายสี ขอขอบคุณ คุณครูบุญจันทร์ บัวพา ที่ให้ความรู้ แนะนำการใช้ภาษาในการเขียนบทและการคัดเลือกภาพ ขอขอบคุณ นายสัตวัฒน์ สุรศรี ที่ให้ความรู้ แนะนำการตัดต่อวิดีทัศน์ ขอขอบคุณ นายอาคมแก้วกันหา ที่ให้ความรู้ แนะนำการใส่เอฟเฟกต์ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณสมาชิกภายในกลุ่ม ที่ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งประกอบด้วยการทำงานดังต่อไปนี้ สัมภาษณ์และเขียนบทโดย นางสาวสุภรัตน์ บุตรชา และนางสาวนิชรี ลำดับพัง บันทึกภาพโดย นายภาสกร ยศจำรัส และนางสาวสุภัตรา คำภาสี บันทึกเสียงโดย นางสาวมันทิตา ต่อชีวี ตัดต่อวิดีทัศน์โดย นางสาววาสนา มีบุญมา